<laughs> โก้ มึงคือแล่นหลบหน้าหลบหลังแท้โก้ มึงเป็นอีหยังโก้ ฮะ มึงเป็นอะไร โก้บอกว่าเห่าอะไรวะ เห่าอะไร โก้ก็เลยว่า โก้ก็เลยสะเดอสะเดอไปนำ
คักแล้วเด้อค่ะ คักแล้วเด้อค่ะ เห็นเหียน
ไฮยีน่า เอ้ย คักแท้ โก้ก็เลยบอกเนี่ย โก้เลยว่า ไสมันเห็นอีหยัง โก้บอกเห็นอีหยังวะ ฮะ
คุณยายส่องดูอะไรวะ
โก้ก็งงไปตามๆ เออ เสียงดีแท้วะ เอ้ย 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 อย่าน่า อย่าน่า เฮียน เฮียน เอ้ย เออ อย่าน่า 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 อย่ามาเจาะแจ๊ะนะ เฮียนบอกนะ เฮียนนะ โก้บอกกูแล่นเมื่อยซื่อหั่นนี่ เติดหน้าเติดหลัง <laughs> แล้วก็เติดหน้าเติดหลังมึงหั่นบ่ ฮะ แล่นซัดขึ้นเทิง แล่นลงมายังบ่เห็นอีหยังอยู่ เอ้ย ไฮยีน่าหลอกลวงนี่หว่า